สิพี่ พ่อฉันน่ะเป็นหมอผีที่เก่งที่สุดในจังหวัดเลยนะ
โอ้ยก็ต้องเก่งอยู่แล้วก็ทั้งจังหวัดที่เธออยู่เนี่ยมีหมอผีคือพ่อเธออยู่คนเดียวอะ
อนาวาวีเดบากตัม
นี่จะเชื่อใจพ่อฉันได้แน่เลย เพราะว่านะ ไม่ว่าจะเป็นผีกระสือกระหัง ผีปอบ ผีตายท้องกลม พ่อฉันปราบมาหมดแล้ว
โอ้ ไอ้นั่นนะฉันรู้แต่ว่าตอนนี้มันนานแล้วนะ แล้วตอนนี้พ่อเธอแก่มากแล้ว อายุเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้คาถาจำได้หรือเปล่าไม่รู้พอเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วมานั่งบ่นอะไรพึมพำอยู่ 4-5 รอบแล้วเนี่ย
เอาพ่อ จะไปไหนแล้วน่ะ
โอ้ยพ่อไม่อยากอยู่ตรงนี้ว่ะไม่อยากติดคุกตอนแก่
เฮ้ยจับผีก็ไม่ติดคุกหรอก
จะทุ่มหัวมึงเนี่ยแหละ
เอ้ยอะไรอะลุง
มาบ่นอะไรข้างๆงุ้งงิงงุ้งงิง น่ารำคาญไม่มีสมาธิ
ฉัน
นี่ข้าจะทำพิธีอย่าให้ข้าสมาธิแตกเข้าใจไหม
ก็แค่ถามดูแค่นั้นเองอะ
แล้วห้ามพูดคำว่าแก่ ฉันไม่ชอบ ทุกวันนี้ไม่กล้าเดินผ่านเมรุแล้ว
ทำไมอะลุง
กลัวควันจะเข้าไปอยู่ในปล่องไง แต่ข้อสำคัญนะอย่ามาว่าฉันเป็นคนขี้หลงขี้ลืมฉันไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ ไม่ได้ขี้หลงขี้ลืมซะหน่อย บ้าเอ้ย เอาหนู แล้วพ่อท่องถึงไหนแล้วลูก
แล้วบอกไม่ขี้ลืม
ขำอะไรวะ
ขำขันไง
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ดิ
เอา ไอเราก็มี
เอาลุงทำอะไรอ่ะ
ขบขัน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ความขัน เอาจะลงขันทำไมอ่ะ
อ้าว
เอา
นั่งลง
ตัดมุกกันซะงั้นอ่ะ
โอ้ยอย่าไปเล่นนี่เขาทำพิธีอยู่
ทำพิธีอยู่
ขอโทษลุงเดี๋ยววางนู้น
อุ้ยไว้ตรงนู้นตรงนู้นอ้อมไป
โอ้ยโอ้ย โทษ
ตั้งใจนะ
ครับ
วิญญาณผีหาซาตานผีเล่ร่อนผีตายทั้งกลมผีไม่มีญาติผีสัมภเวสี
เดี๋ยวลุงครับผีตายทั้งกลมนี่หมายถึงตายตั้งแต่อธิบดียันพานโลงอะไรป่ะครับ
ตายท้องกลมแบบตายทั้งกลมอย่างเงี้ย
อ๋อตายท้อง
ตายคาเด็กอะตายคาเด็กอะ
ลุงครับ
ผีเร่ร่อนผีไม่มีญาติผีทางสามแพร่งผีสัมภเวสีผีตายทั้งกลมจงมารวมแล้วมาให้ข้าเห็นณบัดนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์เอามาแล้ว
เบาเบาเบา
มาแล้ว
มาเห็นไหมตัวเป็นตน ลุงมันมาแล้วลุงมันมาแล้วผีมันมาแล้ว
อาจารย์รู้แล้ว มาแล้วเหรอ <laughs> สุดท้ายก็ต้องมาปรากฏตัว เอ็งหนีข้าไม่รอดหรอก แต่จะบอกเอ็งให้นะ เอ็งทำตัวเหมือนพวก18มงกุฎ เที่ยวหลอกเขาไปทั่ว ฮะหลอกแม้กระทั่งเพื่อนกระทั่งฝูงหลอกเขาไปบ่อยอย่างเงี้ยอีกหน่อยใครเขาจะเชื่อใจมึง วันนี้มึงเจอดีแน่
จัดการไปเลยลุง
<laughs> ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาข้าวสารโลโซ
ข้าวสารอะไรครับ
ข้าวสารเสก <laughs> โอ้
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมเอาของกินมาเล่นอย่างเงี้ยฮะเสียอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันหยิบไปเคี้ยวเฉยเลยอะ
ไม่ต้องตกใจ
อร่อยมากๆเลย
ไม่ต้องตกใจไม่กลัวใช่ไหมข้าวสารเสก
เขาสั่งเสกไม่กลัวแต่ขอให้สุกก่อนได้ไหมแล้วค่อยเสก
มันผีตลกอะมันผีตลกเนี่ย
มันท้าทายอย่างนี้มันต้องเจอ มีดหมอ
แทงมันเลยแทงมันเลย
เฮ้ย
มี
เฮ้ยกลัว
หมอ
กลัวใช่ไหม
นี่ไอ้ยาของแท้เลยดีกว่า อาลังยิกเนี่ยหามาลังแล้วใครต่อให้อะไรมา
เฮ้ยขายต่อได้ไงเล่านี่มันมีดหมอลงอาคม
อะไร
เอ็งไม่ได้กลัวเลยเหรอ
ฮะ
โอ้โหมันมีของอะไรที่มันกลัวบ้างไงลุง
นี่ไงต้องเรียกวิญญาณมันลงหม้อไง
จับมันไปเลยจับมันไปเลย
เฮ้ย ยังไม่ได้เรียกเลย
จะซ่อมลูกกล่องว่าลงไล่ไหม
โอ้ยมันมาซ้อมด้วยอ่ะ
โอ้ เอาที่เรียกแล้วไม่ลงอ่ะ
หม้อแค่นี้จะลงมาได้ยังไงอ่ะว่าตัวใหญ่อ่ะ เอาหม้อใบใหญ่กว่านี้ไล่ไหมอ่ะ
ต้องลงหม้อนี้เอาวิญญาณลงอย่างเดียว
มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นอาจารย์ปราบผีไง
เฮ้ยมาแล้วขยับแล้วเว้ยขยับแล้วดีดีดีลุง เอาชุดใหญ่เลยเอาขนาด
เฮ้ย อย่าแมงสับเว้ยเฮ้ยเอา
เอา มึงนี่เป็นผีที่ดื้อจริงๆฮะมึงจะกลัวกูสักหน่อยไม่ได้เหรอให้เกียรติกูบ้างกูเป็นอาจารย์ปราบผีนะเว้ยฮะถ้าผีมึงไม่กลัวกูแล้วใครเขาจะจ้างกูไปปราบผี ไอ้ลำพังกูไม่เท่าไหร่หรอกลูกเมียกูจะกินอะไรคนละครึ่งทางช่วยกลัวกูสักนิดนึง
โอ้ต้องกลัวเรื่อยๆหรอ
ใช่แล้วมึงอยากกินอะไรมึงก็บอกกูเดี๋ยวกูจะใส่บาตรไปให้กิน มึงฟังที่กูพูดกูพูดมีเหตุผลไหม
ถั่วต้ม
เดี๋ยวซื้อให้ถั่วต้มอ่ะ
ไม่ได้แกงถั่วต้มหมายถึงที่ลือพวกเนี้ยถั่วต้มแล้ว
มันต้องต้มก่อนใครจะให้มึงกินดิบๆแล้ว
ไม่ใช่โอ้หมายว่าถั่วต้มแล้ว
ถูกต้องแล้ว เท่านั้นแหละ เดี๋ยวพี่ใส่บาตรไปให้ของแพงๆห้ามกินนะกูไม่ค่อยมีตังค์ เดี๋ยวเรียกลงหม้อก็ลงดีๆนะ
คุยกันง่ายขนาดนี้เหรอ
โอ้ยมันเริ่มนิ่งแล้วมันเริ่มกลัว ดูอาจารย์
เรียกลงหม้อเลยอาจารย์
ลง
เฮ้ยขาขยับแล้วลุงขาขยับแล้วมันจะลงแล้ว
ลงจงลงจงลง
สิ
ลง ลงสิ
จับมันลงเลยจับมันลงเลย
อย่างนี้ต้องจับลง เฮ้ยหลบเหรอหลบเหรอเอ้ยโอ้โห อย่างนี้ต้องจับสองมือ เฮ้ยขามันหายไปไหนวะเฮ้ย
ไออยู่นี่
เฮ้ยเวนเอ้ยของกูเสื่อมหมด มือจับอย่างนี้เลย
เอาเลยอาจารย์เอาเลย
นี่ ลงยากเหมือนฝืนเว้ย
ยัดมันเข้าไปสิ
มีวัสลินเปล่า
โอ้โหเอาน้ำลายได้ไหม
ได้ไหม
หมอแตกเลยอะ เลยไม่ได้ลงหม้อเลยเลยไม่มีของแรงเลยไม่สนุกแล้วอะอาจารย์หม้อแตกแล้ว
เฮ้ยหม้อแตกแล้วเหรอ
ใช่แล้วจะเล่นอะไรอะหม้อแตกแล้วอะ
เฮ้ยของก็ยังมีอีกเยอะ พวกเราไม่ต้องกลัวไปไหนหมดวะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวกูเนี่ยได้ของดีแน่
หรือยังมีอะไรมาเล่นอีกมีอะไรเด็กๆกว่านี้ไหม
อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เป็นอะไรเป็นอะไร
กลัวกระต่ายอ่ะกลัวกระต่ายมากเลยแกไปอาจารย์แกไป
ว่าไงนะ
กลัวกระต่ายอ่ะ
เฮ้ยนี่มันตุ๊กตา
ตอนเล็กๆอ่ะโอ้ฝังใจมาแล้วกระต่ายมันกัดว่าตอนเล็กๆโอ้กลัวมาก
โอ้โหไอ้ผีปัญญาอ่อนกลัวกระทั่งกระต่าย
โอ้กลัวจริงๆเก็บไว้ก่อนอาจารย์มีอะไรเราก็คุยกัน
กลัวจริงหรือเปล่า
กลัวกลัว กลัวกลัวกลัว
ของเยอะแยะไม่กลัวมากลัวกระต่ายนี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
งั้นดีเลย ช่วยบอกข้าที ทำไมตายแล้วไม่ไปผุดไปเกิดเที่ยวหลอกหลอนชาวบ้านเขาฮะ บอกมา
เฮ้ย โอ้ก็หลอกแค่ขำๆแต่ที่ว่าไม่ยอมไปบุกไปเกิด คือว่าอยากมีอะไรให้พวกลือช่วยอ่ะ
ต้องการให้ช่วยอะไร
คือเรื่องมัน